นี่ครับ ดาบวินัยนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ลองสตาร์ทไหมครับแบตใช้ติดไหมครับ ใช้ได้ดีไหมครับผมโอเค เห็นไหมครับนี่ ลองดูครับช่วยกัน นี่คือ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับของพี่น้องประชาชนเนี่ย คนไทยทั้งประเทศเลยนี่ดาบวินัยและทีมงานนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ รายงานโดยวีระ ทับทิมทองอ๊อดน้ำแข็งหลอดชัยนาทนะครับตอนนี้ ติดไหมครับดาบ ไฟฟ้ามีวิธีเดียวครับดาบเปลี่ยนแบตเลยถอดแบตเลย ถอดแบตแล้วก็ใส่แบต ติดเลยครับ
reset ระบบใหม่ครับ
ครับ ถ้าอย่างงี้จะแน่นอนเลย ครับถ้าไม่งั้น จะไม่ผ่านครับต้องติดต้องเปลี่ยนแบตเลยครับถอดแบตเปลี่ยนแล้วสตาร์ทเลย ครับโอเคนะครับ